การทำแผนที่น้ำท่วมจากผลิตภัณฑ์ดาวเทียม Sentinel-1 ร่วมกับโปรแกรม SNAP กรณีศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี ในปี 2565 จังหวัดอุบลราชธานีต้องเผชิญกับอุทกภัยครั้งใหญ่จากปัจจัยหลายประการ โดยเฉพาะปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักต่อเนื่องจากพายุโนรู ซึ่งพัดผ่านประเทศไทยในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม ทำให้เกิดฝนตกหนักในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลให้แม่น้ำมูลและแม่น้ำชีมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และน้ำที่ไหลมาจากจังหวัดต้นน้ำ เช่น นครราชสีมา ชัยภูมิ และมหาสารคาม ได้ไหลลงสู่แม่น้ำมูลและแม่น้ำชี ทำให้ระดับน้ำในจังหวัดอุบลราชธานีสูงขึ้น จนเกินขีดความสามารถของระบบระบายน้ำ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้าง โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี และพื้นที่ใกล้เคียง และผลกระทบของน้ำท่วมนะคะ ในด้านเศรษฐกิจ พื้นที่เกษตรกรรม โดยเฉพาะนาข้าวและพืชไร่ ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ธุรกิจและร้านค้าหลายร้านต้องหยุดชั่วคราว ถนนพังเสียหาย ส่งผลให้การขนส่งและการเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบาก ในด้านของประชาชน ประชาชนจำนวนมากต้องอพยพจากบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วม เกิดปัญหาสุขอนามัยและโรคระบาดที่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วม เช่น โรคฉี่หนูและโรคน้ำกัดเท้า ขาดแคลนอาหารและน้ำสะอาดสำหรับการดำรงชีวิต ซึ่งแนวทางการป้องกันและแก้ไขในอนาคต พัฒนาและปรับปรุงระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จัดทำแผนรับมือภัยพิบัติที่เป็นระบบและสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานเอกชนและชุมชน เพื่อป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากน้ำท่วม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นจังหวัดขนาดใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและของประเทศไทย มีประชากร 1,869,633 คน เป็นที่ตั้งของเส้นเวลาหลักของประเทศ ที่เส้นแวง 105 องศาตะวันออก และเป็นจังหวัดแรกที่ได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนพื้นที่อื่นๆของประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีลักษณะเป็นพื้นที่ราบสูงที่ลาดเอียงไปทางทิศตะวันออก โดยมีแม่น้ำโขงเป็นแนวเขตธรรมชาติ ระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับประเทศลาว ยังมีแม่น้ำชีที่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำมูลที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี ซึ่งแม่น้ำมูลจะไหลจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียม พื้นที่โดยทั่วไปของจังหวัดมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ยประมาณ 120-140 เมตร หรือ 395-460 ฟุตค่ะ และเป็นส่วนหนึ่งของแอ่งโคราช ภายในจังหวัดยังมีลำน้ำสำคัญหลายสาย และทางตอนใต้ของจังหวัดเป็นพื้นที่ภูเขาสลับซับซ้อน โดยมีทิวเขาบรรทัด และทิวเขาพนมดงรัก เป็นแนวเขตกั้นระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับประเทศลาวและกัมพูชา จังหวัดอุบลราชธานีตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของประเทศไทย และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 629 กิโลเมตร ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อ ในทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดอำนาจเจริญและประเทศลาว ทิศตะวันออกติดต่อกับแขวงจำปาสักประเทศลาว และพรมแดนบางช่วงใช้แม่น้ำโขงเป็นตัวกำหนด ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชา ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดยโสธร พายุไต้ฝุ่นโนรู เริ่มก่อตัวในเขตมหาสมุทรแปซิฟิกเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2565 จากนั้นพายุได้พัฒนากำลังเป็นพายุโซนร้อนในวันที่ 22 กันยายน และกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นในวันที่ 24 กันยายน 2565 ก่อนที่จะเพิ่มกำลังเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นในวันเดียวกัน พายุได้เคลื่อนผ่านฟิลิปปินส์และลดกำลังลงเป็นพายุไต้ฝุ่นอีกครั้ง เมื่อเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ ก่อนจะทวีกำลังเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นอีกครั้งในวันที่ 27 กันยายน แต่ก็ลดกำลังลงและเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามในวันที่ 28 กันยายน 2565 จากนั้นพายุได้ลดกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนและพายุดีเปรสชันเมื่อผ่านประเทศลาว และเคลื่อนเข้าประเทศไทยที่จังหวัดอุบลราชธานีในช่วงเย็นวันที่ 28 กันยายน 2565 ผลกระทบจากพายุทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ที่พายุเคลื่อนผ่าน ข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้อง เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2565 จังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบจากพายุโนรูอย่างหนัก ฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งคืน ทำให้น้ำท่วมสูง โดยเฉพาะในอำเภอวารินชำราบ ระดับน้ำในแม่น้ำมูลเพิ่มขึ้นจนล้นตลิ่ง ส่งผลให้ชาวบ้านต้องอพยพออกจากบ้านมาพักแรมริมถนน ข้างวัดแสนสำราญและสะพานข้ามกุดปลาขาว เพื่อเฝ้าระวังทรัพย์สินจากการโจรกรรม การอพยพเป็นไปอย่างยากลำบาก หลายครอบครัวต้องย้ายที่พักหลายครั้ง เนื่องจากจุดอพยพเต็ม นอกจากนี้ยังต้องเผชิญกับยุงรบกวน อากาศหนาว และต้องก่อไฟเพื่อคลายหนาว และน้ำยังท่วมถนนสายสำคัญ เช่น ถนนวารินชำราบ-กันทรลักษ์ ทำให้การสัญจรยากลำบาก